สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้มาสายว่า เบิ่งเบิ่งลูก เบิ่งเบิ่ง โอ้ย ลูก
กินบ่ กินนมนมหมานี่
<laughs> กินบ่นมนมหมา
กินบ่นมเนี่ย
บ่มีป้อนนมหมาพี่น้อง เซาเลยได้ มีแต่ซื้ออันไหนกิน มีแต่หมากำพร้า
เอาบ่น้องหมานี่
มีแต่หมากำพร้ากำพร้อย
เอาบ่
มื้อนี้มาหาไทเติ้ล แม่นบ่ ซื้อไทเติ้ลบ่
แม่น สบายดีพี่น้อง
มาน้องไทเติ้ล
เลี้ยงหมากำพร้า
มีแต่หมากำพร้ากับหมากำพร้า
ได้ลูกมาแล้วก็ตายแต่ละแม่ ซุมนั้นก็กำลังใหญ่
แต่อีต้นลูกมันเนาะ
แต่ซุมนั้นก็บ่ได้ให้นมปานใดเด้ ให้แค่บ่กี่มื้อแล้วก็ให้กินข้าวแล้วก็ปล่อยเลย
เออ
ใหญ่
นี่ก็สิเอาเมือตัวหนึ่งพี่น้อง เอาตัวนั้นแหละ
อันนี้ก็แม่ตายเมื่อวานนี่
ตัวเพิ่นป้อนนมอยู่หั่นแหละ
แม่มันเป็นพันธุ์เตี้ยเลยนี่
โอ้ พันธุ์งามๆ นะแม่นบ่ เออ หมาตัวนั้นเนาะ หมาเผือก
อีเผือกนั่น
อีเผือก
ห้าโตลูกอะ ตัวเทิกตัวเดียว แม่ซ้อนนะเมื่อละ
เฮาสิเอาตัวแม่เมือให้มันแผ่มันพันธุ์
แต่อันดีแล้วมันยังอันอยากใหญ่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย ตัวเนี้ยข้อยเลี้ยงตั้งแต่บ่ทันมืนตา
อันนี้หาได
คลอดมื้อหนึ่งแล้วก็รถเหยียบแม่ตาย กับอีตัวที่มันตายนะ หมู่มันนะ
เออ
เขายังเลี้ยงใหญ่
เว้าจังหนึ่งกะเจ้าแหกมาแนวนี้เนาะ ไอ้มีเนาะ <laughs> สิว่าแนวนี้ซะ
ได้เลี้ยงหมากำพร้า บัดหมู่มันน่ะกะได้ลูกแล้วบัดตายอะนะ
เออ เจ้าเลยแหกแต่แนวนี้แล้วได้แต่แนวนี้หมากะ
ก็เลี้ยงก็ใหญ่เบิดซุตัวได้ บ่มีตัวตายเลย
เจ้าเลี้ยงนี่ก็บ่มีตัวตายนี่เฮาเชื่อนี่ เพราะว่าเจ้าเคยเลี้ยงแบบนี้แหละ เหยียดของเนาะหมาได้ลูก กินบ่นมนำหมานะ <laughs> ผู้สาวหน้าแตก เอามือป้อนนมแล้ว ถอกให้แล้วมันบ่เลียบ่
มันยังบ่เคย แต่ซุมนั้นน่ะบ่ได้ป้อนได้ ถอกให้เลียนะ ซุมนั้น ซุมนอนน่ะ
คันถอกแค่
เทใส่จานแล้วมันเลียกินเอง อันนี้เทให้มื้อเช้านี่บ่ฮู้จักแนวเลีย
มันยังบ่เคย
เออ ก็เลยซื้อนมมาให้ใหม่
เออ เออ
ขวดนม
มันยังบ่เคย เก็บไว้โลดขวดนม หลังจะหน่อยก็มี
โอ้ย ซื้อประจำ
จะหน่อยก็มีหมา
ซื้อไปสามเทื่อ ซื้อแล้วซื้อแล้วก็ถิ่ม ได้ลูกใหม่ก็ซื้อใหม่ กินนมงัวแดง มันเป็นนมจืดนั่นแหละ
เอารสจืดบ่ให้มันน่ะ
มันคล้ายๆ คือนมมัน
เออ เออ
อันนี้นมเด็กนมหยัง อันนี้มันฮักห้องกะห้างกระป๋อน มันก็เลยยังบ่ค่อยรู้จักดูด แต่ว่าอันนี้ เนี่ยสองตัวนี้ดูดเอง แต่สองตัวนั้นยังบ่ได้อันนั้น
เราสิเอาบ่ลูก เอาตัวใดมาน่ะ เอาตัวสีใด เอาตัวสีใด
ตัวนี้คือสิแม่นลูกหลาหมู่น้อย
น้อย จ้อย สีมันก็อยากออกแม่คือว่าเนาะ แม่นบ่ แม่มันสี
แม่มันก็สีอันนั้น
สีอ่อนๆ คือว่าบ่ บ่เห็นมันแต่เคิง
ดำสี
ໂຕນີ້ງາມ.
ໂຕນີ້ນະ ອັນໂຕອີກເດ້.
ໂຕນີ້ມັນ ເອີ ໂຕນີ້ມັນງາມນີ້ ນີ້ໆ ໜ້າມັນນີ້.
ແມ່ບໍ່ໃຫ້ກິນນົມຕັ້ງຫຼາຍມື້ 3-4 ມື້ແລ້ວ ພຸ້ນໄປນອນຢູ່ ມື້ວານລະຕາຍຄາເຫງົາມ່ວງ.
ເວົ້າຈັ່ງໜຶ່ງນະ ເຮົາວ່າຄູ່ໂຕໂລດ ຄັນໄດ້ມີລູກແລ້ວມັນຢາກຕາຍນະ. ເຫັນບໍ່ ໂຕນັ້ນກໍແມ່ຕາຍ. ໄປໃສ ໄປໃສ?
ຢ້ານຈັກມື້ມັນຄືນໄດ້ນະເນາະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ເທີ. ຄືສົມມຸດມັນປາດມາເບິ່ງ ມັນອອກແຕ່ຫ້ອງປາດມື້ໃດວະ? ມັນອອກແຕ່ຫ້ອງປາດຕອນແລງແຫຼະເນາະ. ຕອນແລງຕື່ນມານະ ມັນກະລຸກ ມັນຕອນມາ ຕື່ນມາເຂົາປົດຊົງ ມັນກະລຸກເຫຍ ລຸກຍ່າງໂລດ. ຢ່າໂສນະລູກ. ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງນ້ອງນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ເຕີນ ເຕີນເອີຍ ຈຸ້ຍ ຢ່າປາກເດີ ອີງຕາມຄົນໃດ.
ປາດມາມື້ແລກນອນແດງ.
ກູລູກພາເວີ
ອີງກໍບໍ່ໄດ້.
ຄືໃຜເຮີ້ຍ? ມັນຄືໃຜ?
ຍັງຄືໃຜ? ຍັງນ້ອຍຍັງເບິ່ງບໍ່ອອກ.
ຜົມມັນນະດົກແຮງອີ່ຫຼີ. ຢ່າປາກ ຢ່າປາກ ນ້ອງນອນ ນ້ອງນອນ. ເຈັບ ເຈັບບໍ່? ເຈັບແຮງບໍ່ບາດນະ? ຈັກມື້ໂຕຈັ່ງຕີງໄດ້ນະເຮີ້ຍ?
ມື້ທີສອງນະເຮີ້ຍ. ມື້ແລກນະເນາະ.
ອີລາບນະ ມັນປາດ ມັນອອກແຕ່ຫ້ອງຄອດຕອນແລງ ຕອນເຊົ້າມາມັນກະລຸກຍ່າງ ມັນລຸກ ມັນຕີງ ມັນກະຍ່າງ.
ຕີງໄດ້ແຕ່ ຕີງໄດ້ແຕ່ຕີນ.
ຕ້ອງໄວເນາະ.
ຍອມຮັບວ່າມັນໄວອີ່ຫຼີ.
ໄວແລ້ວ.
ເອົ້າ ເອົາກາງຄືນໄປຢູ່ນຳລູກມັນ
ເປັນມື້ສາມຈຶ່ງ
ຍ່າງມາຫາມັນ. ອັນນີ້ພັດມົວຢູ່ແຕ່ກັບລູກ ເອົາລູກໃຫ້ມັນ ເອົາລູກມັນເຂົ້າຫ້ອງອົບຢູ່. ບັດມື້ອື່ນເຊົ້າຍ່າງມາຫາມັນ ມັນພັດຍ່າງແລ້ວ ອັນນີ້ກໍຈະຕົກໃຈຄືຫຼ້າເອີຍ.
ຕົວນີ້ກໍຍ່າງໄວ.
ເອີ ຍ່າງໄວອີກ. ປ້າ ອຸປະກອນເພິ່ນພຽບເລີຍເນາະ. ປ້ຳກໍອອກຢູ່ນົມນະ. ຢ່າປາກເດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສັ່ງມາໄປໃສ່ຕູ້ເຢັນບໍ່?
ຂີ່ລົດຕະຫຼອດວ່າຈະໜ້າແຕກ.
ເອີ ຂີ່ລົດພັດບໍ່ນັ່ງ ຢືນ.
ຢືນຕ້ານລົມຢ່າງດຽວ.
ຢືນ
ເອົາລົມຢ່າງດຽວເລີຍ.
ຢືນກອດຄໍພໍ່ຢ່າງດຽວ.
ຜູ້ສາວເພິ່ນເອົາລົມຢ່າງດຽວເລີຍ.
ຢ່າເຮັດຂອງນ້ອງ. ເອົາບໍ່ນ້ອງນີ້ ເອົາບໍ່ນ້ອງນີ້?
ຈັກເດືອນນີ້ນະ? ຫຼາຍເດືອນ.
ຫຼາຍເດືອນແລ້ວ. ລູກມັນຈັກເດືອນ? ຫົກ ເຈັດ ບໍ່ແມ່ນເຈັດ.
ຄະລຳຈັກເດືອນມັນຈຶ່ງໄດ້ກິນນັ້ນກິນນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຄະລຳໃດ.
ເອົາຕາມໝໍເຂົາບອກຫຼືບໍ່?
ເອີ ບໍ່ໄດ້ຄະລຳຫຍັງນະ ເທີຄະລຳຊະບໍ?
ຫ້າມກິນປາແດກຢ່າງດຽວ.
ເອີ ຫາກອັນນີ້ນະຄະລຳຢູ່ ປາແດກປາດຳດິບອີຫຍັງນະ.
ກິນແຕ່ປີ້ງປາ.
ໂອ້ຍ
ນ້ອຍ ໂອ້ຍ ມີສ່ຽວເດ້.
สวัสดคออยู่
อย่าไปเฮ็ดของแม่ติ๋งเอาเลย
เออแต่เรา บ่ได้คลำเราก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ
มาไปสิได้
ก็คลำเล็กน้อยพอมาแล้วบ่
ตอนเขาไปป่ามันสิเหนื่อยยังเนาะ
อือของเขานอกหลังบ่
ไปพอนาทีเขาก็
เออ
มันก็ซาไปเบิดค่ะ บ่ได้รับดอกคนบ่คำออกก็มันหายก็ได้ยิน
อืม
แต่บ่ได้เจ็บบ่เลย
เสียง
เออ
มันสิเจ็บหยัง
มันมาเจ็บตอนพักฟื้น
เว้าบ่ได้ได คืออัน
หักนี่คือว่าตอนเขาดึงบักคำออกมาจากมันสะเนือน
มันบวยบ่
เออ บวยแล้วเนาะ
ปึ๊บโลด
โอ้
คิดในใจอิหยังกูคือบ่สลบว่าคือ
เออ
หักตากัน หักบ่เมื่อทางนั้นตา
มีคนอยู่นำบ่ทางหัวน่ะ
ก็เห็นแต่แพทย์เท่านั้นแหละ พวกพี่น้องเขาบ่ได้ให้เข้าเนาะ
เออ
บ่ได้ดอก
คืออันคืออีหลับนี่แหละ
เดี๋ยวเห็นเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าก็ย่างแถวทางหัวเฮา
มันเกิดลูกสองคนมันก็บ่ได้ผ่าบัดมันเอาเฮิงมันห่างกันเด้บัดนี้
ก็เลยแบบว่าชนลูกชนมดลูกมันแคบหยังเนาะเขากินยาคุมหลาย
อืม อืมมันก็มีการเปลี่ยนไปเออ คันเฮิงจั่งเอามันก็เว้าบ่ได้ได้มัน
เขาว่าทางที่ดีเนาะคันเอากันแล้วบ่ต้องกินยาคุมปล่อยให้ได้
2-3 ปี น่ะ
เออ
ลูกโลดนะมันสิได้ง่าย
เออแม่น
คันไปกินยาคุมน่ะมันเฮ็ดให้ อันนั้นอันนี้แคบ
หัวคุ้มกันยังนั้นน่ะ
คุมเลย
คุ้มเฮ้ยเนาะเออคุ้มไว้เบิดเลย
คุ้มไว้เบิดเขาเจ้าว่า
คันคือกัน
เอาอีกผู้หนึ่งเพื่อจะดีมีแรงบัด
คันเห็นสภาพ
ให้บักคำใหญ่ก่อนนะลูกเนาะ
อือ
จังคืด
หายเจ็บหายปวด
เห็นมันลืมความเจ็บปวดไปก่อน
3 ปี
เออ
เนาะ
3 ปีเขาเจ้าว่าเอาได้3
ลืม
หมอว่า
คนเขาเจ้า
3 ปียังเอาได้
สามบ่เดี๋ยวนี้
เอาได้ 3คนผู้ใด
ฮะ
เออแต่
ปาดได้สาม
3 ปีนะเอาได้เทื่อนึง
เออ
ปาดน่ะมันโดนอยู่แล้วปาด
ป่านเอาได้ 3คน
หากได้ 3เอาได้
โอ้ก็
อืม
3 คน
ถือว่าหลายได้3คนเนาะ
เออ
ก็ได้ 3คนนี่ถือว่าหลายแล้ว
ได้ เออ
เอาออกมาห้องมาพื้นเขาเจ้าว่าบ้านนี้บ่ต้องรอให้เจ็บเด้อเขาเจ้าว่า
คันอยากปาดนำมือหมอนัดแล้วไปปาดโลด
คันอยากได้
เออ
คันอยากเอาอีกนะ
เออคันปาดอีก แม่นเลือกมือไปปาดโลดแหละ
หมอนัดแล้วก็ไปเลย
อือหมอนัดแล้วก็ไปปาดโลดแหละของเรามีประสบการณ์ปาดแล้วเดะแนวใดเราก็ได้ปาดอยู่แล้ว
อืม
เราบ่ได้รอมื้อรอวันคือแต่เก่า แต่เก่ายังว่ารอธรรมชาติเนาะ ปาดผู้หนึ่งแล้วผู้สองแล้วก็
ผู้ใดเนาะผู้ใดลูกแล้วธรรมศาสตร์นี่
เฮ้ยดึงมันพาขึ้นให้ลูกด้วย
ได้แบบสบายนี่ใครเนาะ
ลูกเอ้ยมันดู
เป็นหยังอีก
มันมีแต่อยากจะ
อุ้ยเอา
อิหยังคือไกลแท้
เอาผ้าปกเอิกคนหนาๆแหน่ บ่หนาก็พอไหวบ่อนเอิกมันน่ะ
ทั้งตีนมันบ่ต้อง
น่าจะคือคล้ายๆคือกับไอรอนเนาะ
ไปกระท่วงได้ตั้งนานบ่ไป
กับ อืม
เขามามื้อแรกเขาก็ว่า
ก็ว่าคือลุง
คือเบาเราพาเพิ่น
อืมคือกับอันไอรอนซั้นก็ ลูกอันเอื้อยนอนหั้นนะ หมอเออ
เทน
<laughs> กับหมอเทนน่ะ คือเอื้อยหลังหั้นเด้ แล้วปาดบักกะพิวผู้ที่สองก็ฮอดมื้อแล้วก็บ่ได้ยากแล้วก็ไปปาดโลด
อันตอนนั้นเจ็บบ่ คนแรก
อือ
เจ็บสองเด็กเลย
อือ
คือในนี้แล้วเจ็บตองเด็ก
อืมผู้ทำอิฐเราก็ยังบ่จักว่ามันสิได้สภาพใดเนาะ
เอาลงเรียกก่อน
มันไม่สินได้ไหม
ประมาณแพ็คหนึ่ง
มีแต่ 2 โลปลายหนึ่งบ่
2 โล 8 บัดนี้เขาจะมาปิดอีกบัด 2 โล 7
เออ ลงเลยเลย
แต่ตอนนั้นออกผ่านไปมื้อหนึ่ง
เออ
2 โล 7
คือได้ใส่น้ำ
มันเป็นเด็กน้อยบัดเด้
เออ แม่นแหละเนาะ มันเบ่งบ่
ออกมาพา
มีแนว
ขาดหายใจได้
เออ
เขาเจ้าจนออกซีมาใส่แม่ หมอจึงไปคืนมา
เออ
แล้วก็เลยเอาห้องไปใส่ยมใส่ยา จนสองคืน คืนที่สามเลยนะพาแม่
หั้นแล้วคันเจ็บเหิงบ่ออกนะ หากน้ำบ่ได้ออกบ่
ออก
ออกแล้ว
ออกตั้งแต่อยู่เฮือน
ป้า น้ำออกตั้งแต่อยู่เฮือน
ก็เลยออกแล้วก็ไป
ตอนเที่ยง เที่ยงคืนบ่ ทันฮอดเลย น้ำเข้าปากก็แตกบ่
ประมาณ
ไปแล้วคือ ไปแล้วข้ามมื้อก่อนบ่จะได้ผ่านะ
ข้ามมื้อ
เอ้า
ไปที่ 24 จนที่ 25 ยังผ่า
ปกตินะคันน้ำออกนะเขาต้องผ่าให้โลดใด
เขาเจ้าก็
เขาอยากให้เกิดธรรมชาติ เขาเจ้าว่ามันจัง
มันเป็นไปบ่ได้ น้ำออกแล้วยังสิธรรมชาตินะ
แต่ก็ถ้าเราเจ็บแฮงได้ตอน มันหากมาเจ็บแฮงช่วงบ่าย
แปลกเนาะ
ประมาณบ่าย 2
แปลกเนาะ บ่
ผ่านไป 8 ชั่วโมงก็ 2 เซน
บ่คือกันเนาะ คืออันไปในปากซองนะ คันน้ำออกแล้วเขาบ่ได้จุ่งนะ เขาปาดโลด เพราะว่ามันคนมันออกนำน้ำ น้ำออกเบิดแล้วมันแห้งนะ มื้อน้ำแห้งนะ มันสิออกได้แนวใดคน
บ่มีแนวหล่อลื่น
เออ บ่มีแนวหล่อลื่น
น้ำยาหล่อลื่นเนาะ
เออ มันเป็นน้ำหล่อลื่นเด็กออก ปกติคันน้ำออกแล้วแม่นเขาบ่จง บ่คลองธรรมชาติอีก มันออกได้ก็มันก็เสี่ยงเด็กค่ะ เสี่ยงทั้งแม่ทั้งลูกพู้นแหละ บ่มีแนวหล่อลื่น
หมอยังไปใส่ยา โอ้ย น้อยๆ ก็ใส่ยา
เออ น้อยๆ คือลูกอีหลับมาเด้ น้ำมันซึมตั้งแต่หมอนัด
อบซื่อๆ บ่
เป็นทิศ
โอ้ ใส่สะโลง
ยาก็ใส่ ยาก็ใส่คือกัน ของเด็กมันขาดน้ำแล้ว น้ำมันออกบักหลายหนึ่ง น้ำมันออกเบิดเลย น้ำมันจนสิแห้งเลย
เขาก็ใส่ยาเนาะ
เขาก็ใส่ยาแหละ
ใส่หมอ
เลยเบิ่ง ลูกอีหลับนะมันจนเหลือง จนบ่มีเลือด อบเพื่อสิได้สองสามคืน
บ่เห็นแบบนั้น
โอ้ บางครั้งก็เหลืองกันแหละ สองคืน
สองคืนเลยไปอบ
สองคืนเนาะ
เออ จะคืนห้องป่าอันเขาห้องป่า 6 โมง
สองคืน
6 โมงเช้าเขาก็เอาเพิ่นออกมา เฮาน่ะจน 7 โมง
สองคืนพอดีหมอบอก
เออ
7 โมงครับ เรียกไป 6 โมง ห้องที่แรกก็ไปเห็นนาฬิกาแบบ แล้วก็ 6 โมงบัดนี้ เพิ่นก็จะเอายกออกมาพอดี
แต่ว่าใหญ่หรือว่าลูกเราน่ะ
ใหญ่ มันก็น้อยๆ หั้นแหละ มันสั่นๆ มันหนักแข็งแฮง มันแข็ง มันแข็ง มันคลานแหละได้ มันสิคลานแหละ สิไปแล้ว
ไวว่าคุมื้อนี้เนาะ
ไว
เด็กน้อยมันพัฒนาเร็ว
พัฒนาไว นี่ก็ถ้าเบิ่งกว่านี้นะ
แป๊บเดียว
อำลาพาจากพี่น้อง พากันออกมาฮอดนาแล้ว ตาจ่อยก็เมือได๋ ออกจากเยี่ยมสาวหล้ามาแวะหาน้องไทเติ้ล แล้วก็กลับมาฮอดเฮือนถึงซานพี่น้อง อำลาพาจาก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่คู่สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ